สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ฝนตก ฝนตก งานด่วนก็เข้าครับ ปกติเนี่ย แผนการของผมนะครับ ก็จะไปกับสองพระนางหนุ่มนนท์สาวนุ่นนะครับ ที่บ้านกวดต่อ แต่ว่าเนื่องจากว่าฝนตกกระทันหันนะครับ พายุเข้าหลายวัน ภารกิจต้องยกเลิก แล้วผมนะครับ ก็ว่าจะไปเก็บภาพบรรยากาศหลายๆทีมงานแถวๆนี้ ก็ต้องยกเลิกไปตามๆกันครับ โอ้โห นี่ ฝนตกครับ ยังไม่หยุดเลยนะเวลานี้ แต่ว่าก็โปรยๆลงมาแล้ว เหลือเพียง ตกไม่แรงครับ นี่เป็นบรรยากาศ แล้วก็ภารกิจด่วนอีกหนึ่งภารกิจนะครับ ก็คือ ที่บ้านผมก็ตกเหมือนกัน เจ้ายอดอัศวินวิ่งงานไม่ได้ เสี่ยมอสคนขับบอก โอ้ ถ้าแบบนี้ต้องขอตัวลากลับบ้านก่อนนั่น พูดปุ๊บมาอีกแล้วครับ แรงอีกแล้ว ต้องขอตัวลากลับบ้านนะครับ เสี่ยมอส ก็เลยต้องจำเป็นจะต้องไปแต่เช้าครับ ตามจริงแล้วว่าจะต้องเข้าบ้านกวดต่อนะครับ ไปเก็บภาพทีมงานบ้านกวด ไปหาโทหนึ่ง ไปหากอการยางนะครับ แล้วก็อีกหลายๆทีมงาน ว่าจะไปจบที่พลับพลาชัยกระสังบุรีรัมย์นะครับ ในวันนี้ สรุปแล้วไม่จบซะงั้นครับ ไม่ได้ไปครับ ฝนตกก่อน ฮะ <laughs> ตกใจกัน
ไหนแก้วเขา แก้วให้เขาเลย แล้วเขาลืม
แม่ตกใจลูก ลูกตกใจแม่ นี่ครับ หมาขาวทำแหนบตั้งแต่เมื่อคืน ของเก่าอยู่ไหนอ๋อ ของเก่า เก็บไปไว้ไหน พี่นกทำอะไรแต่เช้าครับ โอ้ นี่เราเพิ่งแคะขี้ตา หลายๆคนยังไม่ตื่น พี่นกเนี่ยพร้อมลุยแล้วครับ นี่ครับแหนบเก่า มันหักครึ่ง นี่หักจากนี่มานี่ เป็นแหนบกอดนะครับ แหนบกอดแหนบหน้า โดนฝนไปนี่มอมแมมเลย มอมแมม โน่นพระเอกเมืองช้างวิ่งเข้าห้องน้ำไปแล้ว <laughs> มีการโผล่หน้าออกมาดูอีก <laughs> เข้าไปแล้วมีการโผล่หน้าออกมา โดนฝนมานี่ ดูสิครับ วิ่งตากฝนเมื่อวานนี่ ทั้งม้าขาวแล้วก็พิราบขาว ลายหมดเลย สาวนุ่นจะไปไหน
เอารถออกให้พี่ไง
อ๋อ
พี่จะไม่ออกพี่จะเอาออก
ออก ใช่ สาวนุ่นจะถอยเจ้าพิราบขาวนะครับออกให้ เพราะตอนนี้ปิดทางอยู่น้องพารวยออกไม่ได้ นะครับเราจะต้องกลับบ้านแล้วก็ไป เผื่อเสียมอสนะครับ อยากจะ แน่นอนล่ะทำงานหลายวันกลับบ้าน ก็ต้องมีตังติดตัวนะครับ เนื่องจากว่าเงิน ในบัญชีไม่มีมีแต่ตังสด เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ให้เสียมอสรออยู่บ้านนะครับได้บอกไว้แล้ว เอารถเข้าบ้านก็ล้างรถล้างอะไรรอ เสียมอสก็จะเอาเจ้าออมทรัพย์นะครับ กลับบ้าน ถอยไปแล้วทำกลางสายฝน ที่นี่บรรยากาศที่บ้านสาวนุ่นครับบ้านถนนชัย อำเภอ ปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะขยับรถออกก่อนเดี๋ยวนุ่นจะได้เอารถเข้ามา ถอยรถออกก่อนเจ้าพิราบขาวจะได้เข้าประจำตำแหน่ง เข้าประจำตำแหน่งแล้ว มีม้าขาวพิราบขาว นะครับแล้วก็3 คัน 4 คัน รถขนวัว นะครับกระบะคันที่4ของพ่อนี่มี2พี่นกพี่เนกคนละคัน พี่นก ลุยแล้วครับ ลุยงานแต่เช้าครับ สุดยอดมาก
ทะเบียนรถทำไมมันคือกันแท้แม่ วุ้นเพิ่งสังเกตตอนที่นุ่นไปวิ่งลีอยู่ตรงบ้านกวดวุ้นไม่เคยสังเกตว่าอ้าว ก็สองมันทะเบียนสลับกัน เลย สลับกันทุกตัวแต่ว่าคนละตำแหน่งเฉย
เราเลียนแบบ
มันแปลกมาก
ยังแปลก
640 1046
เปลี่ยนรถ
ฮะ
83เหมือนกันทะเบียนรถเหมือนกัน
เพียงแต่สลับตำแหน่ง
เออ
เหมือนกันทุกอย่างเลย
ใช่ตั้งแต่83
สุรินทร์
อันนั้นอะไร
ไทยแลนด์36ก็ไทยแลนด์36
สุรินทร์เหมือนกัน
83 1640 83 104
คือการแห้งนะ
คนขับก็คือกันนำ
เออ ชื่อกับคือกัน
เออ
สีรถก็คือกัน
นุ่นนนนอหนู
สีรถก็คือกัน
กวนคือกัน
เหรอ อืมที่ว่าวันนี้จะไปฝน
กลับมาเด้อ
เดี๋ยววันหลังจะมากวน
วันข้าวจะมาใหม่
แม่ถ้าหวานข้าวโทรเรียกเลย
จะรีบไปจ่ายตังค์คนขับคนขับจะลา
คนขับจะกลับบ้าน
เดี๋ยวพวก FC มันไม่รามามาได้บ่
ด่า
<laughs>
ด่า เออด่าอย่างแรงเลย พวกอีหน้าด้าน
หน้าดำ
อะไรยังสองเขาไม่ยังก่อน ยังกอบริงยังก่อน
ฮะ
ที่ว่าช่องเจ้าของมาล่าสุดนะ
บ่หูแต่ว่า
มึงจะเกาะไปถึงไหนพวก
ไม่ มันมีล่าสุดตอนเช้าดิ
อยากสนุก
ล่าสุดตอนเช้าอะไรนะ ปิงสองตัวนี้ยังอยู่อยู่บ่แล้วคนก็ไปถล่มมันมาหายไปเลยทีนี้
ปิงสองตัวนี้ยังอยู่อยู่บอกว่า แต่ว่ามันเปลี่ยนชื่อบ่อยมาก
คนเดียวมันก็มัน account แบบมันเป็น account สมัครมาแบบเหมือน account ปลอมอ่ะ
เหรอ
เออมันอยู่ได้ไม่นาน account อย่างเงี้ย
เหรอ
พวก IO 300 รับจ้างมา
แล้ว แล้วก็ไปเม้นในเฟซบุ๊กที่
คือได้ฮอดีอยู่แต่ หนาว
โอ้ก็ไม่เห็นแม่ว่าเลยตื่นมาโนห่มผ้าไอ้คุณโรนก็โรน
<laughs>
เอาเนาะ
นะ
ขอบไปใส่นะ ไปเบียกมา
พอไปไหนเราไปดูวัว
บ่ท่านพ่อดอก
แม่บุญไปแล้วเด้อ
ไป
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีครับ
จ้าค่ะ
สวัสดีครับสาวนุ่น
จ้า
พี่วุฒิสวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันหลังก็มาอีกเดี๋ยวให้เขาด่าอีก
ครับแม่ <laughs>
ไม่เขาได้อีก
ให้ด่าไป ต้องใจ
ไปแล้วครับจวดแล้วครับ
รถดินเต็มรถเลย
ฮะ
ถอยดากล่างเลยนี่ ดิน
สุดยอด ใช่ละพี่นกพี่นกกลับก่อนเด้อสวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบายครับแล้วจะกลับมาใหม่บ้านถนนชัย
สติ๊กเกอร์คุณนะ
โว้ พี่นกให้สติกเกอร์ด้วยครับโอ้ยขอบคุณมากครับพี่นก พี่นกการช่างนะครับรับติดตั้ง รับต่อกระบะรถบรรทุกนะครับ สนใจก็นี้เลยนะครับ Facebook ข้างล่างนี้เลย พี่นก
หนาว
แล้วก็มีเบอร์โทรด้วยโทรมาติดต่อสอบถามก็ได้ครับ 090 832 7818 นะครับ
กำลังต่ออัน
พี่ชายสาวนุ่นทำทุกอย่างเลย งานสีงานอะไร เอาหมดนะครับ
ยอด
แล้วกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะครับ ทั้ง
อู้สีรถหนุ่นมันคือ
คนที่ถูกอกถูกใจและก็ทั้งคนที่ไม่ชอบนะครับ ทุกคนดูได้หมดนะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ